อายุ 40 แล้ว ทำงานในตำแหน่งข้าราชการ เมื่อก่อนเป็นกระฝ้าเยอะมากค่ะ เวลาออกไปคุยงาน เราก็ไม่มีความมั่นใจ เวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ไม่กล้าสบตานานๆ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขามองตาเราหรือมองฝ้าเรากันแน่ค่ะ พยายามหาวิธีรักษา แต่กระฝ้าก็ไม่หายไปค่ะ จนไปเจอโฆษณาของออแกนเซรั่มสูตรกุหลาบอิตาลีเขาบอกว่าสลายฝ้าได้ ก็เลยลองดูอีกสักตั้งเผื่อจะได้ผล ตรงที่เป็นฝ้ากระจางลงไปมากจริงๆ เราก็ดีใจมากค่ะ ตอนนี้ทาทุกเช้ากับก่อนนอน หมดไป2ขวดแล้วค่ะ หน้านุ่มเนียนขึ้นรู้สึกได้เลย ฝ้ากระจางลงไปมากค่ะ พอใจแล้วค่ะ ถึงยังไม่หายสนิท แต่ราคาเท่านี้ทำได้ขนาดนี้ ยังไม่เคยเจอยี่ห้อไหนทำได้เลย ใครที่มีปัญหาเดียวกันกับสุ่ย แนะนำเลยค่ะ ออแกนเซรั่มสูตรสลายฝ้า จากกุหลาบอิตาลี สุ่ยอายุ 40 แล้วยังได้ผลขนาดนี้ อยากแนะนำต่อเลยค่ะ